กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ โดยเฉพาะหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็ประสบกับปัญหาอุทกภัย เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ พร้อมลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงษ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการตรวจสอบและติดสัญญาณไฟเพื่อเฝ้าระวัง เนื่องจากฝนตกหนักบนเขาใหญ่ด้านอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา และมีน้ำป่าไหลทะลักลงมาท่วมผิวจราจร ที่บ้านวังน้ำเขียว บ้านหนองสมง ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ โดยการลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผล ในการป้องกันระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมทั้งยังเชิญชวนประชาชนนะคะ ให้ฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อและสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ